โอ้ยมาเบิ่งตัวนี้พี่น้องมาเบิ่ง คุณน่ะ มาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่ง หนึ่ง สอง สามโอ้ยเกิดอยู่ กลุ่มเดียวเลยป่ะ เบิ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ครับ นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยนี่คุณน่ะอู้ลำใหญ่เถอะวะ ตัวนี้ก็งามครับ เอาเดี๋ยวบ่าวโจ้สิขุดไปเบิ่งทีละต้นเลยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ต้นครับอยู่ร่วมกันเลย แล้วก็มีตัวน้อยๆอยู่ข้างๆนี่เขาเกิดขึ้นมาใหม่ครับนี่ มา มาเบิ่ง ว่าสิใหญ่ส่ำใด มีหอดใบปอตัวนี้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ใบปอกำลังเกิดอยู่ข้างๆนี่ ใบปอครับ หัวเปาะนี่ เอาพี่น้อง มีคนสนใจอยู่เด้แต่บ่าวโจ้สิเอาไปส่งให้อยู่ครับใบเปาะนี่งามๆเบิ่งหัวนี่ครับ หัวเดียวกันบ่ อืม โอ้ ว่ามันสิหัวใหญ่บ่แม่นตัวนี้ แต่ว่าหัวงามนี่แหละพี่น้องขอบแดงพร้อมครับ นี่เห็นบ่ขอบแดงออกสีชมพูครับ เอาไปเลยครับ เอาไป นี่เบิ่งหัวนี่ครับ หัวนี่เบิ่งช่วงคือสิบ่ใหญ่เลย อันนี้น้อยสิบ่โจบ่เอาไปดอกนี่นี่ น้อยๆสิบ่โจก็สิฝังไว้ขึ้นครับ ให้เขาได้ใหญ่ขึ้นมาอีก แต่ว่าหัวนี่เป็นไง หัวนี่เคลียร์เบิ่งกับพุ่งแล้วนี่ เออ บางต้นมันก็หลอกเด้ครับ บางต้น กิ่งน้อยๆแต่ว่าหัวใหญ่ก็มีเด้ หัวนี้เอานี่ โอ้ย หัวบ่ค่อยงามดอกพี่น้อง แต่มันขอบแดงครับมีหลายหลายคนอยากได้ขอบแดง นี่ละจัดให้ครับ นี่เบิ่งอีกต้นหนึงครับ มาหม่องเดียวได้สามหัวสี่หัวเลย โอ้ยเสียละ นี่ หากใหม่ก็หลายๆดิ เริ่มเห็นเริ่มเห็นแล้ว อึ๊บ โอ้หัวนี่ไหมจะเป็นแนวๆอุดหนุนสิปะ ว่ามันหัวมัน <laughs> ขอบแดงนี่พี่น้องหัวนี้คือกันขอบแดงครับสังเกตไว้เลยว่าหัวขอบแดงมันสิแตกต่างจากขอบขาวครับผม เบิ่ง พวกหัวขอบขาวนี่เขาสิเป็นหัวออกเป็นแบนหน่อยนึงครับ สิบ่ค่อยมีลวดลายสีดำนะครับแต่หัวขอบแดงมันสิมีเส้นเป็นดำๆครับสังเกตเบิ่งง่ายๆครับ เอาเอาไปเลยพี่น้องหลายคนอยากได้ครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับแต่ว่าต้นนี้ขอบขาวว่ะ ขอบขาวครับอยู่ปนกันยังไงบุญ ปกติสีข้อขอบแดงก็คือขอบแดงอยู่น้ำกันครับตัวนี้ขอบขาวครับอู้ใบงามตัว อู้บ่มันขาวตัวนี้เบิ่งดีๆแล้วมันออกแดงๆอยู่ดิ นี่เห็นบ่ออกสีแดงๆอยู่ เอามาจะเป็นหัวลักษณะเดียวกันก็แสดงว่า มันจะเป็นขอบแดงอ่ะละ ตัวนี้พอแล้ว โอ้หัวนี้งามที่ตัวพี่น้อง นี่นี่โอ้สังเกตเบิ่งดีๆ ขอบแดงมันสี หัวสีออกดำๆหน่อยนึงดอกพี่น้องดำๆมีลายครับมีเส้นมีลาย นี่แหละคือต้นขอบแดงครับ เดี๋ยวบ่าวโจ้เวลาเอาไปใส่กระถางก็สิเด็ดตัวนี้ออกไหมครับ เด็ดออกไหมเขาสิโป่งขึ้นมาใหม่ก็สิงามกว่าเก่าพี่น้องเวลาส่งให้ พี่น้องคือกันส่งให้ลูกค้าก็เด็ดจังซี่แหละครับเด็ดให้มันจำเลยนะครับแล้วเราก็ห่อใส่กระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่า ไอ้แผ่นกันกระแทกครับ แล้วก็ส่งให้แล้วมันก็สิขึ้นมาใหม่งามกว่านี้อีกพี่น้อง อ่ะโอเคครับ สะสมไปเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี สนใจหลายคนโพด ต้องมาหาให้เขาป้าทุกอาทิตย์ครับไปไปเบิ่งไหม